เอาตู้ไป
วันนี้ครัวไทยได้มาดูพิธีของหลวงตาม้านะคะ
เอาตู้มาตั้งไว้นู่น
ทำพิธี ไหว้ครูนะคะของหลวงตาม้านะคะ ครัวไทยได้มาสักการะนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ทำพิธีของหลวงตามานะคะ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ครัวไทยเอาบุญมาฝากนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ พิธีนะคะ สวยมากเลยนะคะ ครัวไทยได้มา สักการะนะคะ หลวงตามานะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของครัวไทยดูนะคะ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซีประเทศไทยได้ดูนะคะ
เอาไปไว้นู่นเลยโยมแผ่นทองไปไว้นู่นเลยจ้ะใครเขียนแผ่นทองไปไว้ที่นู่นเลย
ได้สักการะ สวยงามมากเลยนะคะ
จ้ะใครเขียนแผ่นทองไปไว้นู่นเลยนะจ๊ะ
หลวงตามาได้ทำพิธีสวดมนต์นะคะ
สาธุ
สาธุค่ะ สาธุ ครัวไทยบุญมาฝากนะคะ
ใครเขียนแผ่นทองไปไว้ที่นู่นสพย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะสาธุสาธุนะคะ
ไหหมดยัง อ้าวตอนนี้ไหที่สพยเชียงดาวยังไม่หมดโยม
ครัวไทยเอาบุญมาฝากนะคะสาธุค่ะ
ลุมสกรรมไม่หมดเหลือประมาณห้าไห
สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ก้อนทองเหลืออีกห้าก้อนทองเท่าไหร่สองพัน
เอาบุญมาฝากนะคะสาธุค่ะ
สองพันห้าโยมหล่อพระวันที่สิบเจ็ดสพยเชียงดาว
ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
หล่อพระวันที่สิบเจ็ด
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
เอาตู้มาตั้งให้ด้วยโยมเอาตู้มาตั้งให้ด้วย
ครัวไทยบุญมาฝากนะคะ เอฟ ซี ประเทศไทย เอฟ ซี ต่างประเทศและที่ทั่วโลกนะคะ สาธุค่ะ